อยู่ที่ไหน ใครใครเขาคารู้ แรงไรชาวโช โมเรามันลิ้นแข็งแรงกลางไม่ได้ปลอดสำเนียงมันตองแดงไม่ได้เสแสง วันแรงกลางไม่จับ อยู่ทะเลเลว่าอยู่แต่เขา คิดว่าโมเรามันชนเผางอพา ทินดามควานตั้งแต่ชุมพรลงมาไปจนตึงนารา นั่นแหลมบานคือชาน ไม่โย กรุงเทพก็นานราซาแต่ใส่ว่าชาแลงไม้ข้าวทิ้ง สั่งน้ำกาติไม่โรอีแลงปลือดีเลยบอกเมฆาภัยพันนี้ ว่าเอาน้ำเทหัวเปล่า สั่งสับ พารถขอบอกว่าเอายันงัด จะสั่งเอาฟักขอบอกว่าเงาขี้ปลา พอสั่งดีปรีเมฆาเลยเลงว่าพอคนเธอช้า ที่สั่งมาไม่เข้าใจ ทำปลื้อได้กินยังเหลือขี้มินกับใคร แล้วที่สั่งไปยังไม่ได้อยู่ที่ ลบเรินดีว่าไม่อยู่แล้วตาพันนี้เพราะซ้ำเนียงกองพี